กีฬาพื้นบ้าน ตลอดจนนักกีฬากศน.อำเภอภูเพียง
การจัดการแข่งขัน คณะกรรมการสถานศึกษา กศน
เพียงได้รับการพัฒนาด้านร่างกายจิตใจ
ซึ่งทราบว่าปีนี้ เป็นปีแรกที่เราจัดนักศึกษาทุกท่าน จากเครือข่าย ขอชื่นชม ความมีน้ำใจความพร้อมเพรียงประชาชนชาวอำเภอภูเพียงไว้ในโอกาสนี้เป็นเบื้องต้น
กีฬาที่เข้าร่วมการแข่งขันกีฬาพื้นบ้าน ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก
ไม่มีเวลาชอบท่าชาท่าชม ชอบคนไหนเลือกอะไร